สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิคดีๆที่ทำให้ข้าวเมล็ดสวยเมล็ดเต็มน้ำหนักดีด้วยการให้ปุ๋ยทางใบ วันนี้ไม่ได้มาโฆษณานะครับ แต่บอกเทคนิคเฉยๆท่านจะใช้ปุ๋ยของบริษัทไหนหรือว่ายี่ห้อไหนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์พวกฮอร์โมนไข่หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะมาบอกเทคนิคดีๆผลผลิตของข้าวในแต่ละรอบในการทำนาเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำสภาพภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศ ถือเป็นปัจจัยที่ควบคุมได้ค่อนข้างยาก แต่ปัจจัยที่พี่น้องเกษตรกรสามารถจัดการและควบคุมได้อย่างเต็มที่ก็คือการให้ปุ๋ยบำรุงต้นข้าว ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ข้าวมีเมล็ดสวย ดก เต็มรวง และก็ให้ผลผลิตสูงได้ตามความคาดหวังวันนี้ก็มีเทคนิคดีๆนะครับ อย่างการฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยมาฝากกัน รับรองว่าข้าวที่จะได้นั้นนะเมล็ดเต็มรวง อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะครับ การให้ปุ๋ยทางใบนั้นนะสามารถให้ได้เฉพาะปุ๋ยหรือสารอาหารที่คิดค้น เพื่อฉีดพ่นทางใบเท่านั้นนะครับ เช่นปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดฮอร์โมนบำรุงข้าว น้ำหมักชีวภาพ ฮอร์โมนไข่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ในกรณีของปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยแข็ง อย่างเช่นพวกยูเรีย พวกปุ๋ยสูตรต่างๆ สิบห้า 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 อย่างเงี้ย ไม่สามารถนำมาละลาย ไม่สามารถนำมาละลายน้ำและฉีดพ่นได้ทางใบได้นะครับ เนื่องจากสารอาหารที่ผสมในปุ๋ยแบบเม็ดน่ะ ต้นข้าวไม่สามารถนำไปสังเคราะห์แสงได้ทันที เพราะมีเกลือเป็นส่วนประกอบ จึงจำเป็นต้องผ่านการดูดซึมทางรากเท่านั้นนะครับมาดูประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบหรือพวกฮอร์โมน ก็จะช่วยเสริมสารอาหารให้กับต้นข้าว เพิ่มเติมจากที่รากดูดซึม เพิ่มเติมจากที่ให้ทางดินนะครับ ซึ่งการฉีดพ่นโดยตรงไปที่ใบนะจะทำให้อัตราการสังเคราะห์แสงเพิ่มขึ้น ช่วยกระตุ้นให้ต้นข้าวดูดน้ำได้มาก ดูดปุ๋ยได้ดี ทำให้รากนะดูดซึมสารอาหารเข้าไปในลำต้นได้มากขึ้น จึงส่งผลให้เพิ่มผลผลิตรวงข้าวเนี่ยดกตามมาด้วยนะครับวันนี้ เรามาดูระยะที่จะฉีดกันนะครับ การฉีดปุ๋ยทางใบ ควรทำในระยะที่ข้าวตั้งท้อง ช่วงข้าวออกรวง เพราะเป็นช่วงที่ข้าวเนี่ยเริ่มสะสมอาหารเพื่อสร้างรวง จึงจำเป็นต้องให้ได้รับสารอาหารที่เพียงพอและครบถ้วนนะครับ โดยควรทำการฉีดพ่นในช่วงเช้าไม่เกิน สิบโมงเช้านะครับ เพราะในช่วงนี้อากาศยังไม่ร้อนมาก พืชจะเปิดปากใบกว้างที่สุด ทำให้ต้นข้าวเนี่ยสังเคราะห์แสงได้ทันทีและดูดซึมได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนช่วงเที่ยงไปจนถึงเย็นเนี่ยควรหลีกเลี่ยง เพราะว่าช่วงเที่ยงอากาศร้อนจัด ต้นข้าวจะปิดปากใบเพื่อลดการคายน้ำ ทำให้การดูดซึมได้น้อยลง และปุ๋ยที่ถูกชิน และปุ๋ยที่ถูกฉีดพ่นจะถูกแดดเผา จนระเหยก่อนที่ข้าวจะได้ดูดซึมได้หมดนะครับ ส่วนช่วงเย็นนั้นต้นข้าวจะคายน้ำ พืชจึงไม่สามารถดูดซึมปุ๋ยที่เราฉีดพ่นไปได้ นอกจากนี้ยังเป็นการ ดันปุ๋ยที่เราฉีด ทิ้ง ทำให้เสียเปล่าด้วย เหมือนเราฉีดปุ๋ยทิ้งไปเปล่าๆนะครับ นี่ต้องดูช่วงเวลาด้วย แต่ทั้งแต่ทั้งนี้หากเป็นสารชีวพันธุ์หรือจุลินทรีย์เนี่ย ควรฉีดพ่นในช่วงเย็น อันนี้ก็ อันนี้จะต่างกับเคมี เคมีไม่ฉีดช่วงเย็นแต่ว่าสารพวกชีวพันธุ์เนี่ย สารพวกจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยฉีดในช่วงเย็นหรือค่ำ เพราะพวกจุลินทรีย์น่ะจะได้มีเวลาฟื้นตัวหรือขยายตัวตลอดทั้งคืน นั่นก็หมายความว่ากลางคืนเขามีเวลาพักตัว เพราะว่ากลางคืนมันจะไม่ร้อน เพราะหากทำการฉีดพ่นตอนเช้าหรือเที่ยงเนี่ยจุลินทรีย์ส่วนมากจะถูกแดดเผาและระเหยไป นี่ก็คือเหตุผลที่ต้องฉีดช่วงเย็นนะครับ เป็นพวกสารจุลินทรีย์ต่างๆ แล้วก็ควรฉีดในในช่วงที่ท้องฟ้าเปิดไม่ครึ้มนะครับ คือถ้าไม่มีฝนไม่มีอะไรเนี่ยฉีดได้ปกติ อากาศเช้ามาเนี่ยตื่นเช้ามาแดด อากาศโปร่ง ท้องฟ้าแจ่มใสเนี่ยฉีดได้เลยครับ ถ้าวันไหนฝนจะตกเนี่ยไม่ต้องฉีด เพราะว่าถ้าเป็นช่วงที่ฟ้าปิดเนี่ยมันมีโอกาสที่ฝนจะตก ก็ถือว่าช่วงนี้มีความชื้นในอากาศสูงทำให้ต้นข้าวเนี่ยไม่ค่อยคายน้ำ ปากใบมันก็ไม่เปิด ส่งผลให้การดูดซึมทางใบและรากเนี่ยน้อยลง การเน้นฉีดปุ๋ยฮอร์โมนเนี่ยก็เน้นที่ใต้ใบนะครับ เพราะว่าใต้ใบเนี่ยมันจะมีมันจะ ใต้ใบเนี่ยเนื่องจากปากใบพืชนั้นน่ะ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ใต้ใบ จึงควรเน้นจุดนี้เพื่อให้ต้นข้าวได้รับสารบำรุงอย่างเต็มที่ อันนี้ก็คือ ข้อมูลคร่าวๆนะครับ เป็นวิธีการฉีดและก็ช่วงเวลาการฉีด ส่วนปุ๋ยหรือ ฮอร์โมนนั้นนะท่านจะไปใช้บริษัทไหนนี่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่าน นี่แต่แต่ว่านี่เป็นเทคนิคในการฉีด เพื่อให้ได้ เพื่อให้พืชมันได้รับสารอาหารเต็มที่ และช่วงสำคัญก็คือช่วงเวลาข้าวตากเกสร ก็ไม่ควรฉีด หมายถึงว่าข้าว ข้าวควรจะสลัดเกสรทิ้งก่อน แล้วจึงค่อยฉีดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บางคนนะบางคนก็ฉีดทั้ง สลัดเกสรเลย เพราะว่ามันจะทำให้เกสรเปียกแล้วมันจะทำให้การผสม ไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาบอก ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ